อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้องกินคั่วแมงอีนูนกับลาบปลาตะเพียนค่ะ แบบย่างเนาะจ้า เก็บ เก็บผักค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งเด้อจ้า ก็คือ อ่า ใบสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็ผักเสริมค่ะพี่น้อง บ้านเราเอิ้นผักเสริมแล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นผักหนอกค่ะ ผักหนอกปลูกอยู่บ้านค่ะพี่น้อง ใบบัวบกจ้า ใบบัวบกนี่มีสรรพคุณนี่มีประโยชน์หลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง แก้ช้ำในค่ะ อันนี้ปลูกแบบปลอดสารพิษค่ะ กินแบบสบายใจเลยค่ะ อันนี้ก็เก็บผักไปกินกับค่ะพี่น้อง เก็บผักเลาะบ้านนี่ล่ะจ้า ผักกาดหินก็มีค่ะ มีต้นหอมผักชี ก้อยปลาตะเพียนนี่สิใส่บักม่วงไปนำพี่น้อง บักม่วงดิบค่ะ มีต้นหอมผักชี สะระแหน่ หอมแดง บักพริกดิบค่ะ ปลาตะเพียนก็เอาไปย่างเนาะจ้า อันนี้แมงอีนูนค่ะพี่น้อง อยู่บ้านจะเอิ้นแมงจีนูนเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าแบบทั่วไปอาจจะเอิ้นแมงอีนูนค่ะ จะได้มาจากต้นบักขามค่ะพี่น้อง ยามกลางคืนนี่ไป ไปสั่นต้นบักขามแล้วมันก็สิตกลงมาใส่เสื่อค่ะ ปูเสื่อเอา แกงใส่หน่อไม้ก็ได้เด้อจ้า อันนี้คั่วกินค่ะพี่น้อง คั่วใส่เกลือ เทน้ำลงไปจักหน่อยค่ะ คั่วจนสุกเลยจ้ะ จะใส่รสดีใส่ซอสก็ได้ค่ะ จะมีความมันค่ะพี่น้อง มันมันหอมหอมค่ะ คั่วกินกับลาบปลาเนาะค่ะ ลาบปลาตะเพียนแบบย่าง ปลาตะเพียนที่เอามาย่างนี่บ่แม่นปลาตะเพียนดิบเดะพี่น้อง บ่แม่นแบบสดสดแล้วเอามาย่าง อันนี้ตากแดดเดียวมาก่อนค่ะ เอามาย่างให้มันสุกแหมๆเลยค่ะ ลาบปลานี่เฮ็ดได้หลายแบบค่ะพี่น้อง ถ้าย่างแล้วเอามาสับมุ่นมุ่นมันก็สิได้แบบหอมอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็แซ่บทุกแบบล่ะค่ะ สูตรบ่ตายตัวจ้า อันนี้ใส่บักม่วงไปนำ คุ้ยกินกับผักสดนี่แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง พอสุกแล้วก็เอามาสับค่ะ เอามาฟัก ฟักจนมุ่นค่ะพี่น้อง คือจั่งแบบเฮ็ดลาบปลาดุกนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าปลาตะเพียนมันจะมีก้างพร้อมค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นผักค่ะ ส่วนผสมนี่สิมีต้นหอม ผักชีค่ะ อันนี้ผักชีเนาะค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ พวกลาบ พวกก้อย จะต้องมีต้นหอม ผักชี หรือว่าหอมเปรย์นำค่ะ บางอย่างเนาะค่ะ แต่หอมเปรย์นี่ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะจ้ะพี่น้อง ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะ มื้อนี้บ่ได้ใส่หอมเปรย์ค่ะ จะมีต้นหอม ผักชี สะระแหน่ ต้น อ่า หอมแดง แล้วก็บักพริกดิบค่ะพี่น้อง ซอยใส่ อยู่บ้านก็ปลูกกินเบิดปีค่ะพี่น้อง ต้นหอมผักชีบ่ได้ซื้อค่ะ สะระแหน่พวกนี้ก็ปลูกคือกันค่ะ อันนี้บักม่วงดิบเนาะจ้า เอามาสับค่ะ สับคือจั่งสิเฮ็ดยำบักม่วงหรือว่าตำบักม่วงนี่ล่ะค่ะ เอาไปใส่ก้อยปลาแบบย่างนี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง คิดพ้อก้อยกะปอมเนาะจ้ะ ก้อยกะปอมก็ใส่บักม่วงคือกันค่ะ ซุมื้อนี้บ่ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง บ่ บ่ค่อยเห็นเลยค่ะ นะคะ ส่วนผสมเสร็จแล้วก็ นี่จ้า จะมีต้นหอมผักชี อ่า กะหอมแดง บักพริกเนาะค่ะ ผักกับก็สิมีเนี่ยค่ะ ผักนอกที่ไปเก็บมาค่ะ ผักสวนครัวค่ะ แมงจีนูนคั่วค่ะ แล้วก็บักม่วงสับค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาที่สับไว้แล้วค่ะ ก็มาปรุงรสเนาะจ้า เอาบักม่วงใส่ก่อนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เอาผักที่เราหั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปทั้งเบิดเลยค่ะ ต้นหอมผักชี สะระแหน่ บักพริก หอมแดงค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเนาะจ้า น้ำปลา ชูรส เกลือค่ะ ก้อย บ่แม่นก้อยค่ะ ลาบปลาตะเพียนแบบย่างนี่จะบ่ได้ใส่ปลาร้าค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดไผมักอยากใส่ลองเบิ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะใส่นี่ค่ะข้าวคั่วค่ะ อ๋อ พริกป่นค่ะ <laughs> พริกป่นข้าวคั่ว ปรุงเรียบร้อยก็คนให้มันทั่วให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง แล้วก็ชิมเบิ่งค่ะ มักแบบใดก็ปรุงเพิ่มได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ลาบปลาตะเพียนย่างเนาะค่ะ กับคั่วแมงจีนูนแซ่บแซ่บค่ะ นี่ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า มาค่ะแซ่บแซ่บนำกันค่ะ สวัสดีจ้า